มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ชื่อนี้อยู่คู่กับสังคมไทยมายาวนาน หกสิบ ปี ในฐานะมหาวิทยาลัยที่ผลิตนักธุรกิจ และผู้ประกอบการชั้นนำของประเทศ และมุ่งมั่นเป็นสถาบันการศึกษาชั้นนำด้านธุรกิจการค้า และอุตสาหกรรมบริการในอาเซียน ตลอดระยะเวลา หกสิบ ปี เราเป็นเสมือนคลังสมองของชาติ ที่สร้างคนเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เพราะเราเชื่อว่าเศรษฐกิจการค้าการตลาด มีความสำคัญต่อการพัฒนาประเทศ และเป็นตัวชี้วัดคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในประเทศได้ และยังเป็นผู้นำนวัตกรรมการศึกษาชั้นนำของประเทศ เช่น การนำระบบ Hybrid Learning System มาใช้ในมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นนวัตกรรมการศึกษาที่ผสมผสานการเรียนการสอนหลายรูปแบบเข้าด้วยกัน ทั้งการเรียนในห้องเรียน การเรียนนอกห้องเรียน และการปฏิบัติการจริง นอกจากนั้นยังได้แตกแขนงสาขาวิชาต่างๆ เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของโลก และก้าวไปเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อผู้ประกอบการดิจิทัลยุคใหม่ หรือ The University of Modern Digital Entrepreneurship ได้แก่ การร่วมมือกับมหาวิทยาลัย Harbor Space มหาวิทยาลัยแถวหน้าทางด้านการบริหารธุรกิจ เทคโนโลยี และการออกแบบจากประเทศสเปน และร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ เอ็ม ไอ ที ประเทศสหรัฐอเมริกา พัฒนาหลักสูตรวิสาหกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม
Harbor Space ที่สเปนเนี่ยนะคะมันเป็นการสอนพวก tech วิชาด้าน tech เรื่องของ Cyber Security Data Science นะคะแล้วก็ High Tech Entrepreneurship ซึ่งคำว่า Entrepreneurship เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะทำเพราะมันเป็น philosophy ของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยอยู่แล้ว คือต้องการสร้างผู้ประกอบการ เรื่องของ ไอ ดี อี น่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเดียวนะคะที่เอาเรื่องของ ไอ ดี อี เข้ามานะคะจริงๆแล้วว่าการสร้างผู้ประกอบการเนี่ยบางคนบอกว่าสร้างไม่ได้มันต้อง born to be แต่ว่าเราไปเจอ Professor Bill Aulet ที่ เอ็ม ไอ ที เนี่ยบอกว่ามัน can be taught คือมันสร้างได้ มันสอนได้ ไม่ว่าคุณจะเรียนนิเทศศาสตร์ คุณก็สามารถจะเป็นเด็กหัวการค้าได้สักวันหนึ่ง คุณจะเรียนนิติศาสตร์นะคุณจะเรียนคณะที่ไม่ใช่คณะบริหารธุรกิจก็ได้ แต่มีหัวธุรกิจ
แม้จะมีการพัฒนาหลักสูตรใหม่ๆ แต่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ก็ยังให้ความสำคัญกับการปรับปรุงหลักสูตร และการจัดการเรียนการสอนที่ทันสมัย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการและไลฟ์สไตล์ของผู้เรียนในยุคดิจิทัล ซึ่งเราเชื่อว่าทุกสาขาวิชาที่เปิดสอนในมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ล้วนมีส่วนสนับสนุนเศรษฐกิจของชาติ และสร้างอาชีพมั่นคงให้กับผู้เรียน
โชคดีของมหาลัยหอการค้าไทยที่เจ้าของคือหอการค้าไทยนะครับ และโชคดีที่กรรมการสภามหาวิทยาลัยนั้น เป็นนักธุรกิจตั้งแต่นักธุรกิจที่มียอดขายสูงมาก และก็ค้าขายระหว่างประเทศ กับนักธุรกิจที่ขายของภายในประเทศ หรือมีองค์ความรู้คุ้นเคยกับต่างจังหวัด ดังนั้นสิ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ ที่เราได้ดำเนินการเป็นไปตามแนวคิดของสภามหาวิทยาลัยหอการค้าไทย สิ่งสำคัญมากๆเนี่ยบัณฑิตของเราจะต้องทำงานเป็น และปฏิบัติงานได้ตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาที่มหาวิทยาลัย ดังนั้นมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยทุกหลักสูตรเนี่ยเราพยายามที่จะ flip the class ให้ปีหนึ่งเนี่ยได้ทำงานจริงๆกับมืออาชีพ ได้ทำงานจริงๆกับประสบการณ์จริง ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เราเตรียมเพื่อสร้างความเข้มแข็งให้กับสังคมนะครับ แต่สิ่งสำคัญมากๆที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจะต้องดำเนินการคือ การอยู่ที่ไหนก็ตามในโลกยุคนี้เนี่ยจะต้องอยู่ด้วยความสุข เราได้เอาแนวคิดของ Happy Model ของหอการค้าไทยนำเข้ามาที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ก็คือ หนึ่ง จะต้องมีสุขภาพดีออกกำลังกายดี สอง ต้องมีอาหารดีๆ และจะต้องมีสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ สถานที่ดีๆ และสุดท้ายคือแบ่งปันองค์ความรู้สิ่งดีๆร่วมกัน นี่คือมหาลัยแห่งโอกาส ที่สร้างสรรค์สังคมและสร้างสรรค์เศรษฐกิจให้เข้มแข็งกับประเทศไทยครับ
เราเชื่อว่าสภาพแวดล้อมที่ดีนำมาซึ่งความสุขในการเรียนรู้ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย จึงได้พัฒนาภูมิทัศน์ภายในมหาวิทยาลัย เพื่อให้นักศึกษาได้ใช้เวลาอย่างสนุกสนาน และมีสีสันภายใต้แนวคิด Lifestyle and Learning Space เพราะมากไปกว่าการเป็นสถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยยังเป็นบ้านหลังที่สองของชีวิต เติมเต็มจินตนาการและเดินตามความฝันได้อย่างเสรี วันนี้มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยมีอายุมากขึ้น เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ในฐานะมหาวิทยาลัยชั้นนำ มีความเท่ เก๋ เก๋า แต่ไม่ล้าหลัง เราพร้อมปรับตัวและพัฒนาอยู่ตลอดเวลาเพื่อก้าวต่อไป สร้างคนที่มีศักยภาพออกสู่สังคม เป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดและจะทำต่อไป
นี่คือเป้าหมายตลอดเวลาของมหาลัยหอการค้าไทย เรามีความจำเป็นอยู่ สอง ข้อ ข้อที่หนึ่งเนี่ยก็คือปรับปรุงหลักสูตรที่ตอบสนองโจทย์ของประเทศนะครับ สร้างสรรค์บุคลากรที่มีคุณภาพที่เข้าไปสู่ตลาดแรงงานแล้วดำเนินการได้ทันที เป้าหมายระยะสั้นอันที่สองเนี่ยคือเราต้องสร้างชื่อเสียงในระดับประเทศให้โดดเด่นขึ้น ซึ่งนี่คือเป้าหมายระยะสั้น เพราะเป้าหมายนี้จะส่งผ่านไปยังเป้าหมายระยะยาวคือ เราต้องทำตามวิสัยทัศน์ที่สภามอบหมายให้กับมหาลัยหอการค้าไทย ก็คือการเป็นมหาลัยชั้นนำด้านการค้าและบริการในอาเซียน
อีกหนึ่งความภาคภูมิใจของมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คือการเป็นนกลไกในการสร้างความร่วมมือกับหลากหลายองค์กร ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ ภายใต้หอการค้าแห่งประเทศไทย เพื่อให้ประเทศไทยก้าวขึ้นไปเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจและการศึกษาในเวทีโลก
จากความสามารถและศักยภาพของอาจารย์และนักศึกษาตลอดจนการเป็นมหาวิทยาลัยของหอการค้าไทย มีเครือข่ายผู้ประกอบการชั้นนำของประเทศ ที่จะสามารถใช้ประโยชน์จาก network นะครับ เพื่อการเรียนการสอนและการฝึกงานของนักศึกษา ซึ่งจะทำให้มหาวิทยาลัยของเรา กลายเป็นมหาวิทยาลัยแห่งความฝันของคนรุ่นใหม่ ที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ที่อยากจะมาเรียนมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ อันจะนำไปสู่การเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของภาคธุรกิจไทย ให้ก้าวสู่เวทีการค้าระดับโลกได้อย่างยั่งยืนสืบไปครับ
หกสิบ ปีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เป็น หกสิบ ปีเพื่อคนการค้าและเด็กหัวการค้าที่มีไฟฝัน พร้อมปรับตัวและพัฒนาไปสู่ก้าวที่ยั่งยืนและมั่นคง เพื่อสังคมไทยตลอดไป